สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับผม อ่า ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเกมของ tacticool นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ป่ะพร้อมไหม พร้อมแล้วก็ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันก่อนนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วครับผม นี่ คุณลี คุณลี คุณลีเข้าเข้าแคน เค จี บี กับคุณแชมป์เรียบร้อยแล้วนะ นี่ แน่ คุณลีเข้าทีมแน่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นเหมือนกันนะผมก็ขึ้นเหมือนกัน แชมป์โอ้โหคุณแชมป์คุณแชมป์ครับคุณแชมป์คุณแชมป์คุณแชมป์ขึ้นรถสิคุณแชมป์ <laughs> โอ้สนุกไปนะตอนนี้เอามาจอยผมค้างแป๊บนึงเอาไปต่อครับตอนนี้มา อ๋อมองเลยมองในข้างเดียวนะมองในข้างเดียว ก็ว่ามันค้างมันอะไรยังไงนี่มาแล้วโอ้โหเป็นไงเกาะกันมาอย่างเฟี้ยว เกาะกันมาอย่างเฟี้ยวไปแล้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 วลงแล้วลงแล้วไม่อยู่ครับอยู่ไม่รอดเรียบร้อยกันโดนกันล่อครับ ไป ไปครับเอามาเอามาเอาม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 าสิจ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บเป่าเรียบร้อย ได้เป่าแล้วครับได้เป่าแล้ว ได้เป่าแล้วได้เป่าแล้วไปต่อครับ นี่คุณลีคุณลีสู้ไหมผมนะนี่เป็นไง นี่ผมมาคุณลีแล้วไปแล้วเข้าฟันก่อนแล้วเข้าฟันก่อนครับเออเนี่ยเข้าฟันก่อนเรียบร้อยเลย เข้ามาแล้วเข้ามากันแล้วเข้ามากันแล้วเข้ามากันแล้ว เออหลอกล่อมาครับเออหลอกมาโอ้เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ถนัดจริง คุณลีถือกระเป๋าเลย คุณลีถือกระเป๋าเลยเทคไปเลยครับโอเคโอเคได้ครับ มาไปครับไปต่อเลย นะ สะใจจริง มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาเขาจะมาอีตานี้เขาจะมาอีตาแถวนี้นี่ โอ้โหเห็นไหมรัวรัวมาเลยรัวมาเลย เดี๋ยวสไนสไนนั่งสองยาวๆไปครับ ไปครับไปครับ มา คุณลีครับคุณลีรออยู่ครับมาผมไปคุณลีดีกว่า มาดิจ้าก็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 มาดิจ้า วางไปแล้วครับก็มาดิจ้า ก็มาดิจ้า ไปแล้วครับผมตอนนี้ มาแล้วไปเรื่อยแล้วโอ้โหเป็นไงมาสับมันอยู่ในควันกันเรียบร้อยนะ ไม่มีไม่มีเสียงปืนเลยนะครับตอนนี้ไม่มีเสียงปืนอุ้ยอะไรเฮ้ยฟันหายหมดไอ้เดี๋ยวหลบกันไอ้ยะไอ้วางไว้นี่กัน นี่เป็นไงคุณคุณลีแบบคุณลีแบบนิ่งเลยครับตอนนี้ ผมบอกว่ามาครับมาสิครับก็มาเลยครับโอ้โหฟันผมแล้วคุณลีแบบเฮ้ยฟันไม่กูได้ไงวะสับคืนนะคุณลีล่อคืนให้นะครับซินโดม ไปต่อเลยครับอือ โอ้คุณลีเด็ดจริงเนี่ยเด็ดจริงเนี่ยไปครับไปแบบนินจาฟันเลยครับรวมตัวก่อนรวมตัวก่อน รวมตัวรวมตัวก่อนแป๊บนึงรวมตัวก่อน ไปครับอ่าโอเค ไป ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปต่อเลยครับ ก็มาต่อเลยครับ ก็มาต่อเลยครับก็มาต่อเลยครับ ก็มาต่อเลยครับผมรอมันสักทีนะโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วผมมาผมอีกหน่อย ขอผมหน่อยขอผมหน่อยนึงขอผมหน่อยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้อะ สนุกสนานไปนะเฮ้ยแบบนี้แหละมันต้องแบบนี้มากับเพื่อน ยังไม่หยุดเหรอ อ้าวยังไม่หยุดแล้วแป๊บ อ้าวไง กลับมาพบกันอีกแล้ว ที่ตอนนี้เป็นด่านควบคุมนะเราต้องโจมตีต้องไปยึดจุดให้นะครับด่านควบคุมคือแบบ มีจุด A จุด B นะครับต้องไปยึดจุด ต้องยึดจุดนะจุด A กับจุด B นะครับมาผมมาผมมาผมมากับอาจารย์แชมป์นะครับผม อาจารย์แชมป์นะ ส่องไปครับอาจารย์แชมป์บอกส่องไปครับคุณลีคุณลีวิ่งไปทางนู้นนะ คุณลีบอกดักไว้ครับดักไว้ดักไว้ครอบดักไว้นี่ผมก็มาโอ้โหแต่ไม่ทัน ไม่ทันโอ้โห เอาแล้วเจอเดวิดที่ถือ ลูกกระสุน สี่สิบนะครับเออภาษาทหารเขาเรียก สี่จุดสี่ศูนย์ นะ อ่าไปลุยต่อเลย แต่อาวุธที่ใช้ยิงนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นถ้าเป็นแบบซิงเกิลนะครับเป็นซิงเกิลจะเรียกว่า เอ็ม สองเจ็ดเก้า นะเป็นแบบทีละนัดทีละนัดเป็น เอ็ม สองเจ็ดเก้า นะ แต่ตรงนี้เป็นแบบ เป็นเป็นเป็นซองอ่ะเป็นแบบเป็นเป็นไอ้นั่นเลยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพวงเลยอ่ะเออนะสักอย่างนะ ดักนี่กันแล้ว เอานี่กันแล้ว ไม่มีใครมาก็รอกันแล้ว หาล่ะ โหลดไปด้วย นั่นไงยอด ปอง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 มาเนี่ยเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับต้องระวังให้ดี ระวังนะครับจุด จุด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  A ระวังนะครับจุด A ระวังนะจุด A ระวังปอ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 งนะครับจุด A ระวังนะครับ เนี่ย อ่าระวังให้ดีครับ ต้องเคลียร์ให้ดีนะครับอ่าเคลียร์ได้ครับ มาส่องต่อครับผมตอนนี้ ส่องต่อครับ ใครจะเข้ามาจุด A หรือจ๊ะ มาครับระเบิดเฟี้ยงเข้ามาครับ ไม่รอดจริง จะมาใช้ดาบจะมาใช้จะจะมาใช้มีดก็ไม่ทันนะครับ มันสนาแล้วตอนนี้ ขอนี่ทีนึง ขอขอรอบนึงขอรอบนึงขอรอบนึง เอ่อตอนนี้ไปกับเพื่อนดีกว่านะครับ เพื่อนบอกอย่าฉีกอย่าฉีกอย่าฉีกไอเวนอย่าฉีกเพื่อนบอกงี้ คุณลีบอกมาครับมาคุณลีครับ มาแล้วด้านหน้ามาด้านหน้ามาก็ support ไปครับมาครับมาโอ้โหไม่รอดจริง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเขาเดวิดเหมือนกันนะถึงว่ายังไม่เข้านะแล้วมีปองปองมาด้วยนะปองปองนี่มันยิงมาจากด้านด้านบนนะด้านสูงนะด้านที่สูงนะ ด้านที่บนนะเอ่อ เดี๋ยวผมเล็งก่อนเล็งเก็บก่อนดีกว่า กระดึบกระดึบกระดึบก่อนดีกว่ากระดึบไอตัวสูงก่อนดีกว่า ไปครับคนนั้นไปเก็บต่อครับ หาที่สูงหาหาหาตัวสูงครับ หาตัวสูงก่อนนะ ไปครับโดนบินมาเหรอโดนบินมาครับไปครับปองปองอยู่ไหนครับปองปองไม่อยู่แล้ว ผม มาอีกแล้วครับปองปองมาอีกแล้วครับ ปองปองมาแล้วก็ต้องใส่ก่อนครับตอนนี้ โอ้โหเนี่ยแหละเจอแล้ว แต่ไม่รอดเจอแดน่านะเอ้ยเจอชังลีนะครับ เอ้ยชังลีวะเชงลีอะ เจอเชงลีอะเอาโดนไปดิผมดักไว้ตะกี้ทางขึ้นผม แหมมาขึ้นทางผมไม่ง่ายได้ไงโอ้โหพิษด้วย What the <laughs> What the duck เลยตอนเนี้ยโอ้โหเจอของแบบหนักแล้วไปครับ เอาครับสลายเหรอสลายผมว่าไปต่อครับ ได้อยู่ครับได้อยู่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 สลายต่อไปได้อยู่นะ มาครับดักแล้ว ได้แล้วผมอยู่นอกควันนะตอนนี้ เพียงควันมาข้างหน้าครับผม ดักมาครับเอ้ย เพื่อนเพื่อนทำงานสะดวกแต่ตัวเองนี่ไม่สะดวกเลย โอ้โห what the fuck ในเกมนี้ ซินโดมาซินโดไม่ไหวโอ้โหได้ซินโดมาไปไป ซินโดไม่ไหวนะไม่น่าจะไหวนะไปก่อนซินโดมาขับรถกันดีกว่า มาแล้วครับซินโดบอกเออได้เอียดแบบโอ้โหชนไป ยังไง เดี๋ยวนะเล็งเล็งเล็งดีเล็งเล็งดีเล็งดีลูกโอเค เอาลงทำไมเล่า ไม่ใช่ลง จะไปต่อแล้ว เออ เอาเลยครับ อืม นิดเดียวเองไหมนิดเดียวเองตวัดมานิดเดียวเอง ไม่รู้หรอกสู้ได้เลยกันนะเอาไม่ได้เอาด้วยเล่กันเอาด้วยกลละตาเนี้ย ไปจุดบีนะไปจุดบีครับ ดักแล้ว ไม่ใช่ดักแล้วก็คือแบบ เออ มาก็มาเนี่ยมาเลยครับโอ้โหติดติดจัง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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทางแล้วเห็นทางแล้วเห็นทางแล้ว โอ้ยคุณลีโอเคครับไปครับคุณลีครับมาครับมาครับเก็บแม่งนาทีไอ้พิษเนี่ย ไอ้แม่เย็ดเอ้ยอืมได้แล้วครับได้พิษไปแล้วครับ ไม่รู้หรอก disappear นะโห disappear เลยแมม ลุยต่อแล้วครับตอนนี้ แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ ก็ต้องเอาทุกวิถีทางที่มันทำได้นะ ลุยต่อแล้วครับตอนนี้ผม มาครับทำงานให้ให้มันให้เขาทำทำทำงานได้ลำบากที่สุดนะครับ เลือกชัยชนะเฉย จะชัยชนะอ้าวก็ยังไงอะ เออแม้จะดูเสียเปรียบได้ชัยชนะอยู่ด้วยการวางแผนที่ดีของเพื่อนๆนะครับผมนะเป็นไง ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะสำหรับก้อบแก้บ Channel นะครับขอลาไปก่อนนะจ๊ะ กดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยจ้าสวัสดีจ้า <laughs> เออ หยุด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 สิ สิบห้านาที